องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นายปัญจะ ยาแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า การดำเนินการขยายเครือข่ายศูนย์สุขภาพประจำหมู่บ้าน หรือสถานีสุขภาพประจำชุมชน โดยได้ลงพื้นที่ร่วมกับนางปิยธิดา เรืองจันทร์ ผู้อำนวยการ รพ.สต.โรงช้าง ซึ่งเป็นนโยบายในการดูแลสุขภาพของประชาชน ที่เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของ อสม. หมอสถานีอนามัย หมอจากโรงพยาบาลพิจิตร ที่ร่วมกันในการป้องกันมิให้ประชาชนเจ็บป่วย หรือหากพบการผิดปกติของสุขภาพประชาชน ก็จะได้เร่งดำเนินการตรวจรักษาให้หายได้อย่างทันท่วงที โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ มีนายแพทย์ธีรวัฒน์ รักจิต รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลพิจิตร นายแพทย์ภาคภูมิ รุคงประเสริฐ นายแพทย์ชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลพิจิตร นายสมยศ เหลืองศรีสกุล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ที่ร่วมเป็นผู้ให้คำแนะนำกับ อสม. และหมออนามัย ในการตรวจวัดความดัน ตรวจวัดน้ำตาลในกระแสเลือด รวมถึงการให้คำแนะนำในการออกกำลังกาย ที่สถานีสุขภาพประจำหมู่บ้าน ซึ่งพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตร มีการดำเนินการจัดทำสถานีสุขภาพประจำหมู่บ้านที่ขยายภารกิจครบแล้วทั้ง 17 รพ.สต. ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และจะดำเนินการให้ครบทุกพื้นที่ในความรับผิดชอบของ รพ.สต. ที่อยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทั้ง 80 แห่ง ทั้งนี้โดยมุ่งหวังว่า อสม. ซึ่งเปรียบเสมือนหมอคนแรกที่อยู่ใกล้ชิดชาวบ้านมากที่สุด จะได้ช่วยกันทำหน้าที่ดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงด้วยการวัดความดัน ตรวจวัดน้ำตาลในกระแสเลือด เพื่อเก็บข้อมูลก่อนที่จะไปพบหมอคนที่ 2 คือหมอที่สถานีอนามัย เพื่อขอรับบริการในขั้นปฐมภูมิ ซึ่งถ้าหากเกินความสามารถของหมอคนที่ 2 ก็จะส่งต่อให้คุณหมอคนที่ 3 นั่นคือ คุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลพิจิตร เพื่อรักษาต่อไป ทั้งนี้ก็เพื่อหวังว่าการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดใน 3 ขั้นตอน จะช่วยลดอาการเจ็บป่วย รวมถึงลดจำนวนของผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลพิจิตร ที่ทุกวันนี้มีสภาพแออัด เนื่องจากมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ที่สถานีสุขภาพภายในหมู่บ้านต่างๆ ก็จะได้ใช้เป็นที่พบปะพูดคุยในการทำกิจกรรมร่วมกันของ อสม. กับประชาชนที่อยู่ภายในหมู่บ้าน อีกทั้งในสถานที่ในลักษณะนี้ก็จะได้ใช้เป็นที่นัดหมายรวมตัวในการออกกำลังกายได้อีกด้วย
คนในพื้นที่ของเราเข้าถึงบริการสุขภาพนะคะถึงแม้ว่าอนามัยอยู่ไม่ไกลแต่บางครั้งด้วยเวลาอันจำกัดด้วยภาวะเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเรามีสถานีสุขภาพอยู่ใกล้ในชุมชนอยู่กับชุมชนมีคนในชุมชนช่วยกันดูแลเนี่ยมันจะทำให้อัตราป่วยนะคะรายใหม่หรือว่าภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยที่คุมระดับน้ำตาลไม่ได้คุมระดับความดันไม่ได้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยคนในชุมชนเองด้วยฝีมืออสม.หรือหมอคนที่หนึ่งของเรานะคะ
ประโยชน์ของ Health Station เนี่ยก็คือทำให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ปกติแล้วเนี่ยอาจจะมีโรคเบาหวานหรือว่าความดันเนี่ยแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้ารับการตรวจคัดกรองตามหน่วยบริการสาธารณสุขหรือว่าตามคลินิกหรือว่าตามรพ.สต.เนี่ยสามารถรู้สุขภาวะของตัวเองว่าเริ่มที่จะป่วยเป็นเบาหวานแล้วจะได้รู้วิธีการปฏิบัติตัวได้ถูกต้องในกลุ่มที่เป็นความดันเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการการควบคุมการรักษาและก็การติดตามการรักษาได้ดีขึ้นภาพรวมของประชาชนในพิจิตรของเราเนี่ยคิดว่าน่าจะดีขึ้นครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรของเรานะครับได้มีการขยายเครือข่าย ศูนย์สุขภาพประจำหมู่บ้านนะครับหรือว่าจะเป็นสถานีสุขภาพที่เรารู้กันในปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้เราได้ขยายไปในเขตอำเภอเมืองครบทั้ง 17 แห่งนะครับซึ่งจะเป็นการบริการแบบครบวงจรในระดับชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดความดันการตรวจวัดปริมาณน้ำตาลในเลือดแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเป็นศูนย์ออกกำลังกายประจำหมู่บ้านนอกจากนี้ก็จะเป็นศูนย์ตรวจสุขภาพอื่นๆที่เรามีกิจกรรมด้านสาธารณสุขในหมู่บ้านนะครับก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับมีความยินดีนะครับที่จะดูแลสุขภาพประชาชนของจังหวัดพิจิตรนะครับให้ครอบคลุม ทั้ง 12 อำเภอนะครับทั้ง 80 แห่งที่ถ่ายโอนมาอยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครับ ขอบคุณครับ